นี้มีเรื่องหนึงอยากจะพูดจากใจนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามนะครับ เรื่องพรุ่งนี้ก็รักเธอนะขอบคุณมากเลยนะฮะ <laughs> นะฮะ นี้ก็ ฮะ เดี๋ยวได้นะเดี๋ยวให้นะฮะ <laughs> แต่แต่พีนี่ขอเก็บไว้คนเดียวแล้วกันนะฮะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะฮะ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็มีเพื่อนอีกคนนึงนะครับ เขาไปตัดผมมานะครับผม ถ้าใครคิดว่าดิวหล่อขึ้นขอเสียงหน่อยแล้ว โอ้โห ดังได้แค่นี้เหรอ สุดยอดเลยนะครับ ช่วงนี้พบกับดิวเดอะสตาร์ครับ ขอเสียงคนกลัวความมืดหน่อยเร็ว โอ้โห มีควันติดตามตัวด้วย เพิ่งรู้เป็นเพียงยัง ว่าทำให้ใจ คนทั้งคนสั่น ได้สักเท่าไหร่ ฉันเห็นเรื่องราวทุกตอน ภาพถ่ายวันนั้นมันเฝ้าคอยย้อนวอนมาทำร้าย เปิดไฟทุกดวงไว้แต่คง หัวใจไม่ได้ ความเข้มแข็งอยู่ในไม่ชอบที่เป็นแบบนี้ กลัวความมืดทุกครั้งไม่กล้าหลับตา นับตั้งแต่เธอ เลิกลา อ่อนแอทุกนาที ไม่รู้อีกกี่คืนต้องฝืนอย่างนี้ อยากรู้สึกดี ช่วยฉันสักที กลับมาได้ไหม ช่วยร้องหน่อยนะ ทุกวินาทีที่เกิด รู้มือกับใคร อ้างว้างเหลือเกิน นอนหลับไม่ไหว ทุกครั้งก็ยังไม่จริง ลึกๆยังหวังให้เธอได้ยินเสียง คงใจสลาย เปิดไฟทุกดวงไว้ แต่คงหัวใจไม่ได้ ความแข็งแข็งอยู่ไหนไม่ชอบที่เป็นแบบนี้ช่วยรับหน่อยกลัวความมืดทุกครั้งไม่กล้ารับตา นับตั้งแต่เธอ เลิกลา อ่อนแอทุกนาที ไม่รู้อีกกี่คืนต้องฝืนอย่างนี้ อยากรู้สึกดี ช่วยฉันสักที กลับมาได้ไหม กลัวความมืดทุกครั้งไม่กล้าหลับตา นับตั้งแต่เธอ เลิกลา อ่อนแอทุกนาที ไม่รู้อีกกี่คืนต้องฝืนอย่างนี้ อยากรู้สึกดี ช่วยฉันสักทีพร้อมกัน เยี่ยมมาก โอ้โห ครับ โอ้โหนะ นะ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 ให้จับมืออีกทีให้จับมืออีกทีเย้ ครับผม โอ้โห ต้องฝ่าควันไฟออกมานะฮะ ครับผมขอบคุณมากนะฮะที่ร้องตามกันได้ หนาแน่นมากๆเลยนะฮะโอ้โหตรงนี้ เนาะเดี๋ยวขอรับดอกไม้แป๊บหนึ่งนะครับ นะ นะ ใครมีดอกไม้ให้เราอีกไหมอ่ะ ไม่มีดอกไม้แต่รู้ว่ามีใจมาให้ใช่ไหมอ่ะ โอ้ย มีใจมาให้แล้วมีคู่กันหรือยังครับแถวนี้ ฮะ ใครใครรอหาคู่อยู่บ้างเนี่ย ใครยังโสดอยู่บ้างฮะ ใครโสดยกมือสูงสูงหน่อยแล้ว เออ แล้ว ใครยังไม่เจอเนื้อคู่บ้าง